เอาแบบ simple simple
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed
ฮัล โหลอัน
ได้ยินได้ยินกำลังตั้งค่าอยู่
object. It, but be careful. We don't know what it's capable of.
ถ้าแหลกถ้าอะไรมึงบอกนะเว้ย
ไฟฉายไฟฉาย มืดมืดมืด
สีดำ มึงเนี่ยของทุกอย่างที่อยู่บนรถเนี่ยมีอะไรเล่นได้หยิบไปเล่นได้เลย พลอยเป็นสายเปย์จัดให้ทุกอย่างอยู่แล้ว
อันไหนมันเอาไว้ทำอะไรมั่งอ่ะ
อันสีม่วงๆนี่เอาไว้เช็คอุณหภูมิถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าสิบอ่ะจะเป็นจุดที่มีผีอยู่ ถ้าอุณหภูมิติดลบก็คือผีมีหลักฐานหนึ่งอย่างก็คือ
เอาไว้ อ่ะ
freezing ไอมันจะออกปากสังเกตง่ายๆ มาก่อนอื่นเลยมึงเข้าไปหาอุณหภูมิก่อนเลย ลุงยังใช้ไมค์ไม่ได้เหรอ
ลุงเป็นใบ้
อุ้ยเสียง generator
ปั่นปั่นไฟปั่นไฟไม่ใช่ เจอปะเจอจุดอุณหภูมิต่ำปะ
อืม ต่ำในที่นี้คือเท่าไหร่
อ่าต่ำกว่าสิบ อุณหภูมิมันจะประมาณหกเจ็ดแปดประมาณเนี้ยสามสอง ต่ำกว่าสิบไว้อะ
กดออก
ตรงไหนพลอย
เออตรงที่ลุงวางกล้องอ่ะ
ตรงไหนวะ
เนี่ย
อ่าตรงไหนวะนะ
มีใครเดินไปถึงเราไม่รู้ เนี่ยลุงเดินไปอยู่
โอเคแถวเนี้ยอ่าน อุณหภูมิเท่าไหร่
สิบ
ในเต็นท์อ่ะ
เก้าอ้าวหายไปแล้วสิบสี่แล้ว
เดินมาตรงเสาไฟอ่ะ
ตรงเนี้ยเก้าไปไหนวะ
อ่ะแถวเสาไฟเนี่ยเท่าไหร่
เก้าเจ็ดห้าเจ็ด
แถวนั้น
เต็นท์เนี่ยนี่นี่อันนี้หกอ่ะไปไหนแล้ววะ
จะเดินไปเดินมาอุณหภูมิจะแกว่งโอเคอยู่ไทยดีไปไปหาอย่างอื่นต่อไปหยิบอย่างอื่นมาเล่นต่ออันนี้ quest มีอะไรบ้างพลอย
เทียนฮันต์มาเพื่อเซนเตอร์
โอเคไปอ่านเอาเทียนไปวางไอ้ที่วัดอุณหภูมิโยนทิ้งไปเลยก็ได้นะกด G อ่ะเออเอาเทียนไปวางตรงจุดที่ผีน่าจะอยู่
เออแล้วแล้วไอ้คีย์ลัดมันกดยังไงวะ
เอ้ยเช็ค อี เอ็ม เอฟ ดิ อี เอ็ม เอฟ หน้าขึ้น
คีรัสอะไรอ่ะ
อี เอ็ม เอฟ อยู่อยู่ตรงตรงดอทข้างหน้าบ้านอ่ะ
คีรัสอะไรอ่ะอัน
เวลา เวลาเลือกของอ่ะมีให้กดไง
อ่าใช้ scroll เมาส์
อ๋อ
scroll เมาส์หมุนเลือกเอา
ออบหายไปแล้วนะลุงย้ายมุมแล้วปะออบย้ายมาตรงตรงตรงเต็นท์ฟ้าหน้าเต็นท์ฟ้า
โอเค
ย้ายกล้องออกมาหน่อย
แบบนี้ได้ปะพลอย
ดูก่อนนะ
อันเนี้ยเอาเทียนมาวางแถวเนี้ยแถวหน้าเต็นท์ฟ้าเนี่ย
เบียร์เปลี่ยนเป็นวางเอ่อวางมันผีมาหลอกแล้วอยู่ไหนอะ
ใช่ อยู่ไหนไม่รู้อ๋อนี่นี่เอ้ยไม่ใช่ตรง
ถ่ายติดผีดึงดาวตรงไหนไม่รู้เออเบียร์วางกล้องแบบว่าหันให้ให้ให้เอากล้องอะหันหลังเข้าเข้าเตาเข้าเตาไฟอะงงปะแล้วหันเข้าไปข้างในให้เห็นกว้างๆทุกหลัง
เข้าใจละ
ใช่ไม่ได้ล่าหรอกเฉยอืม ออบอยู่ในเต็นท์เหรอในเต็นท์ตรงเต็นท์ตรงกลางเลย
โอเค
เต็นท์ที่ลุงเดินเข้าไป
เต็นท์เหลือง
ใช่
อันอันมานี่ ถ้าผีมามึงวิ่งมาหลบตรงนี้นะ
ผีน่าจะใกล้มาละสติลุงสิบสองสติเบียร์สิบห้าสติอ่านยี่สิบ
เนี่ย หลบแถวเนี้ยแล้วปิดปิดไฟฉายด้วยนะ โอเคต่อไปก็ อันนี้ไอยาตรงเนี้ย เป็นยาเพิ่มสตินะอันกินไปขวดหนึ่งก็ได้ มันจะเพิ่มสติขึ้นมาเท่าไหร่นะพอยี่ห้าป่ะที่เซตไว้
เออยี่สิบหรือยี่สิบห้าไม่รู้
อ่า
ลนนะเก็บแง
กินไปแล้วนี่ได้ยินเสียงดังกรอบเมื่อกี้
กินแล้วก็หล่นเลยมันก็กินไม่ได้แล้ว
เออถ้ากินแล้วมันจะโยนทิ้งเลย มา ต่อไปก็อ่ะเทียนผ่านพอดีเลย
พลอยว่าต้องต้องถือ อี เอ็ม เอฟ แล้วลุงเพราะว่ากราฟเขาขึ้นสูงอยู่
อี เอ็ม เอฟ เป็นอะไรวะเดี๋ยวให้อันถือคนหนึ่ง อันถืออันนี้ถือ ถือแท่งอันเนี้ย ถ้าได้ยินเสียงอะไรขยับก็เดินเอา อี เอ็ม เอฟ ไปจ่อเลย ยาก่อน
พลอยไม่เห็นดอทเลยนะสักครั้งเดียว
ดอทหลอกพ่อพลอยมี mimic ปะ
ไม่ไม่ไม่ออกออกเห็นเห็นตลอดแต่ว่าดอทไม่มี
อ๋อ
ไม่มีเปล่าไม่รู้เพราะตอนนี้ยังไม่ได้ช้อยอื่นนอกจากออกเลย กราฟขึ้นหก
อย่างเงี้ย
อ่ะอย่าลืมคลิกขวาเปิดด้วยนะไม่ใช่ถือเฉยๆมันก็ไม่ดังนะ
<laughs>
คลิกอยู่แล้วคลิกแล้ว เออนี่นี่นี่ดังตรงเนี้ย
เกียร์เบฟเท่าไหร่ กี่ไฟกี่ดวง
สองเมื่อกี้เนี่ย
โอเค
สอง
สองยังไม่น่าใช่
ทำไมผีเขาไม่ล่าสักทีอะสติทุกคนน่าล่ามากเลยนะ
อ๋อลุงปิดตกใจนึกว่าผีปิดเต็นท์ค่า
มีคนถือธูปบ้างเนี่ย
มีเบียร์ถือ
เขาน่าจะใกล้ล่าละ
ถือแทงให้อยู่ เสียงอะไรวะเมื่อกี้
อันหลอดหลอดนี่ คือ
Freezing freezing freezing
ฮะ
freezing freezing อ่านติ๊กหนังสือยัง
อ่านกด
คือหนอ
อ่านกด J กด J เลือกหัวข้อ
เจ
evidence
ยูเดน
เออแล้วก็เลือก Ghost Orb กับ Freezing อืมเขาถึงบอกให้ถือ อี เอ็ม เอฟ จ่อไว้นั่นแหละ Mimic ลุงบอกลุงเจอ choice เพิ่มได้ fingerprint โอเคอ่านเอา Ghost Orb ออกติ๊ก fingerprint แทนแล้วก็วง Mimic ทีนี้ทุกคนก็พาอ่านไปโดนผีหลอก
ไม่ไปหรอกกี่หรอก
กระดูกยังไม่ยังไม่เจอนะแล้วก็ของต้องสาปก็ยังไม่ได้ถ่ายนะ
อ่ะอ่านมึงเอากล้องมาหนึ่งอัน
กล้องกล้องอะไรอ่ะ
กล้องเอากล้อง
ไหนกล้องอ่ะ
นี่นี่นี่กล้องอยู่นี่
ฮะ
เนี่ยกล้องกล้องถ่ายรูปอะ
Mimic มันเลียนแบบตัวอะไรวะทำไมมันไม่ล่า
ที่พลอยมีกล้องยัง
พลอยถ่ายรูปผีไปแล้วดาวหนึ่งอะ
โอเค
โอเค
ถ่ายแต่ออกมาหลอกนี่อยู่ตรงไหน
ปาอันมึงกับกูไปหาไอ้นี่กันหากระดูก
กดถ่ายกดอะไรอ่ะ
คลิกขวา
กดคลิกขวา
ขวา
อย่าถ่ายเล่นนะมีแค่สิบฟิล์มนะ
อะไรที่หน้าตาเหมือนกระดูกก็นั่นแหละกดเข้าไปใกล้ๆถ่ายให้มันอยู่กลางรูปเลยเสร็จแล้วพอถ่ายเสร็จก็เก็บกระดูก
พอจะบอกว่าอืมออบเขาหายไปอาจจะอยู่ข้างในสุดเลยคือข้างในห้องเขาเลยอะกล้องก็เลยมองไม่เห็นละระวังด้วยนะ
เจอไหมอัน
ไม่เจอเลย
มันอ่านกล้าเข้าบ้านอ่ะ
กระดูกอยู่ไหนวะเนี่ย
ของต้องสับเป็นวูดูสินะ
ใช่ลุงถ่ายไปละ
ทำไมเขาไม่ล่าวะ สติศูนย์ทุกคนแล้วเนี่ย
อันอันอันเจอกระดูกแล้ว
ฮะ
เนี่ยกระดูกกรามเนี่ย ถ่ายรูปก่อนนะแล้วค่อยเก็บ เออแล้วคลิก
เก็บกด E
โอเค สวยงาม
ต้องพาอ่านจิ้มวูดูอะ เพราะผีเขาไม่ล่า
คุณดู
แต่จิ้มแล้วก็ต้องรอดด้วยใช่ไหม
ใช่
มันทันอะ
มาเราไปยืนดูภาพกีฬามันๆกันดีกว่าหรืออันอยากระทึกก็เข้าไปกับลุง
ไหนอะ
ลุงอยู่นู่นลุงจะจิ้มวูดูตรงไหนอ่ะ
เนี่ยวูดูรถให้อ่านไปจิ้มเนี่ย
เออมึงเป็นคนจิ้มวูดู
เนี่ยวูดูเนี่ย
จิ้มเสร็จแล้วมึงวิ่งไปแอบในถังเลยนะ
ไม่ให้จิ้มในถังล่ะ
บ้าเดี๋ยว
เนี่ยใครวะ เนี่ยวูดูเนี่ย
เผื่ออ่านไม่อยากเห็น เผื่ออ่านไม่อยากเห็นผี
อันคลิกอะไรจิ้มนะคลิกขวาปะ
ใช่
จิ้มตรงไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอลุงก่อนอ๋อลุงลุงเข้าเออลุงมาละ มา จิ้มหน้าประตูเนี่ยแหละ
จิ้มตรงเนี้ย
เออจิ้มเสร็จแล้วอ่านวิ่งไปแอบในถังเลยก็ได้
จิ้มให้มันโดนหัวใจอ่ะ กดไปจนกว่าจะโดนหัวใจอ่ะ โดนแล้วโดนแล้ว โยนโยน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แอบก่อนนะแอบไปก่อน โอ้เดินเร็วจัง พุ่งไปหาลุงแล้ว ไอ้สองคนนี้ไม่ชะเง้อหน้าดู <laughs> อ่านมันยังไม่เสร็จอ่าน ไอ้อ่านตายอ่านตาย
อ้าว
ตายตายตายหู
ตายตายชิบหาย
โอ้ยวิ่งโคตรเร็วเลย
อ้าวไม่ไม่รู้อ่ะ
ยังไม่เลิกล่าอย่าเพิ่งออกมานะ
มีการชะโงกหน้าไปถ่ายรูปอีก
ไอ้อ่านตายอ่านตาย
เอาถ่ายรูปไง
รูปมันถ่ายได้รูปเดียว <laughs>
อะไรวะ
ไม่นะอันโดนหักคอไปแล้ว ไอ้ลุงมันรอดได้ไงวะ
นี่มันเดินอยู่ตรงกลางไง
ยังไม่เลิกล่าเลยนะลุงยังอย่าเพิ่งออกมานะ โอ้โหมันเดินโคตรเร็วเลยเวดูดิ
เลียนแบบ Mimic แน่เอ้ยไม่ใช่ดิ
เรียนแบบมิมิกแน่เอ้ยไม่ใช่ดิ
เหมือนไลจูอะเดินอย่างอะไรเลยอะ
ไลจูเออ
ไอ้ผีนี่มันคือคนเล่นหรือคอม
ลุงมาแล้ว ลุงถ่ายศพเพื่อนด้วย สองคนอะ
เราหวะ
น่ะเบียร์อยู่ข้างๆลุงอะอะกล้อง
อ่ะเบียร์ก็ตายแล้ว
ไอ้ดิ
ว้ายเบียร์ตายวะ
ไอชิบหาย
ไออ่านอยู่ตรงข้างถังน้ำมันอะ
อยากรู้ไง
อัน
ในเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
หน้าตามันเป็นยังไงไง
วันหลังมึงบอกเดี๋ยวกูจะให้มึงเป็นคนรีเปลมึงได้เห็นแน่หน้าตาผีอ่ะ
รู้ว่าหน้าตาเป็นไงเลยชะเง้อไปถ่ายรูปดูก่อน
กู กูถ่ายรูปไว้อยู่นะเมื่อกี้ ภาพไปสองคนนั้นชะกำลังชะเง้อมองผี อยากรู้อยากเห็นตอบมาแล้วเนาะ อ่านอ่านอ่านวงมิมิกอะใช่ไหม
อ่ะฮะ
ลงแล้ว
โอเคห่วงละ
ก็อยากรู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ย มึงไม่อยากรู้อะไรตอนมันล่า โอเครอบหน้าเดี๋ยวกูจะให้มึงเป็นคนจุดธูป มึงได้เห็นแหละ
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
โอเค เกือบจะสวยงามไอชิบหาย